ว่าแบบเอ้ยหนูหลับไปแล้วหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวก็หลับแล้วครับ
โอเค
เสียงง่วงมากลูก
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ปังๆนะคะขอให้แบบมีงานเยอะๆมีคนค้นพบเยอะๆนะ
โอ้สาธุสาธุครับ ผมไหว้พระเมื่อกี้ไหว้พระไปแล้ว
โอ้โห
เอ็นดูมาก
ไหว้พระไปแล้วแล้วมาไหว้หมอมีต่อ
นี่เอ้ยแต่ว่าผมไหว้พระทุกปีเลยนะผมแบบอยู่บ้านไงแล้วก็ไหว้พระนอนข้ามปีไหว้พระข้ามปีตลอดเลย
เก่งมาก
เก่งมากครับ
ผมใส่สีเขียวด้วยเห็นป้าลงรูปในไอจีอ่ะ เอ้ยลงใน story อ่ะ
ฮะ ให้หน่อยได้ไหมครับ
ผมตามต้อนรับไงรับทรัพย์ไง
อ๋อเก่งมากลูก
เก่งมากครับ
เนี่ยครับ
สีเขียวเหนียวซับไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
ใช่แค่หนูใส่สีเขียวก็เก่งละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอวยพรแบบว่าฟูฟูฟูเลย
โอ้
โอเค
ได้ขอเห็น
ได้ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นพักเครื่องชุดเล็กก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดใหญ่
โอเค
เอ็นดู
เอ็นดูครับ
โอ้ยแค่นี้แม่แม่ก็ดีใจแล้วครับลูกออฟโรด
ผมเห็นนะผมส่องอยู่นะผมเห็นว่าเอารถอยู่ไหนมาเขาดาวด้วยกันก็ได้
เนี่ยแม่แม่อัพโหลดมาตรวจจับแล้วทุกคน
หนู Happy New Year The Way นับดาวหน่อยครับ
อ๋อ Happy โอ้ยคนฟังเยอะมาก Happy New Year The Way นะครับ Happy New Year นับดาว Happy New Year ใน Dino Happy New Year ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาฟังนะครับ Happy New Year ทุกคนเลยก็นั่นแหละรักทุกคนนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยขอให้แบบปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยแล้วก็เป็นปีที่ใจดีกับทุกอย่างกับทุกคนแล้วก็ขอให้เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานแล้วก็เดี๋ยวสู้กันไปตลอดทั้งปี24เลยครับ
โอเค
เย้
ได้ครับ
โอเคครับ
มีเห็นคุณไดโนเสาร์น้อยเข้ามาด้วย
ฮะ
พี่หนู
เป็นไงเนี่ยตอนนี้เรากำลังโดนมัมมี่น้องอัพโหลดลุมล้อมน้องอัพโหลดก็เข้ามาตอนนี้พี่มินค่ะ เข้ามาแล้ว
คุณไดโนเสาร์น้อยอยากขึ้นมาอวยพรปีใหม่
ไม่แต่
คนไหมคะ
คนที่ผม Happy New Year คนแรกก็ปีนี้ก็คือไดโนเสาร์น้อยนะ
อ๋อ
ลูก
ผมอะ Happy New Year เขาคนแรกเลย
เขายิ้มละ
เก่งมาก
เขายิ้ม
เขายิ้มแล้วแน่นอน
เขายิ้มละเนี่ย
เนี่ยแค่รูปโปรไฟล์ก็ยิ้มอยู่แล้ว
โอเค
เก่งนะ
จริง
คุณไดโนเสาร์เขาจะขึ้นมาหรือเปล่า อ้าวเขาหายไปแล้ว
เขาไม่อะไร เขาไปแล้วเหรอ เขาไปยิ้มเหรอ
อะไรนะ
เขาเปิดไปแล้ว
เฮ้ยพี่เจลเลอร์ก็มานะเนี่ย
เดี๋ยวส่งมาให้แป๊บนึงครับ
โอเค
เจล
ให้ทุก
พี่เจล
พี่เจลนี่เขาเป็นหน่วยแก้คำผิดพี่ต้าอู่จริงๆนะ
เมาเมานะออฟโรด
เขาเก่งนะครับเนี่ย
พี่เจลขึ้นมาเร็ว
ออฟโรดมีขออย่างหนึ่งได้ไหมลูกพรุ่งนี้
ครับ
หนูเซลฟี่ไม่มีฟิลเตอร์นั้นให้ มามีหน่อยลูก
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงครับพรุ่งนี้
อ๋อ
ก็ถือว่าวันนี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าไปรอในไอจีหนูเลย
อืม
ว้าย
พี่เจสวัสดีค่ะ
ไดโนเสาร์น้อยไปไหนแล้ว
เฮ้ยเขามาจริงว่ะ Happy New Year ครับพี่เจล
พี่เจลสวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year นะทุกคน ขอ
เฮ้ย
ให้ ปีนี้ ขอให้ปีนี้ มีหมูกรอบให้ทุกคนกินหิวข้าวออฟรถไหมไง
เฮ้ย น่ารักเกิน
มีความสุขมากๆนะ ขอให้ทุกคนใจดีกับเธอ แต่ถ้าเจอใครอะไรวะพูดใหม่ทำไมแป๊บนึงขอให้ทุกคนใจดีกับเธอ แต่ถ้าเจอใครใจร้าย ก็ด่ามันกลับสิรออะไรล่ะ
เออ จริงเก่งมากพี่เจล ไม่มีใครเก่งพี่อีกแล้ว Happy New Year เหมือนกันพี่เจล
Happy New Year ครับพี่เจล ขอให้เป็นปีที่ดีของพี่เจลเหมือนกันนะคะ
ใช่ทุกๆคน
ใช
happy happy
่
คนรอบตัวคนที่ผมรักทุกคนดีๆ ทุกคนเลยนะครับ
พี่มีคำคมมาฝากออฟโรดด้วย
ยังไง
Happy New Year นะออฟโรดเอ้ย
เอ้ย
ตื่นเช้ามาขอให้เจอข้าวโพด เฮ้ย
เฮ้ย
กินไปเยอะๆ
ทำไม
ระวังจะโต๊สเอ้ย
เอ้ย
โต๊สมาได้เลยพี่ไม่เคยโกรธออฟโรดพี่รักออฟโรดนะ
เออ อะไรเนี่ย นี่คือคำคมใช่ไหม
คมคม
ถือว่าเป็นพร รับพรแล้วครับ รับพรจากญาติผู้ใหญ่
คม
คมจริงๆ รับแบบกริปเลยอะเลือดเนี่ยเลือดไหลแล้วเนี่ย โอเค ทุกคนผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
โอเคครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ได้เลยครับทุกคน นอนดึกเต็มที่ได้เลยนะ ชิลๆใช้วันหยุดให้เต็มที่นะครับ มีความสุขนะครับทุกคน
ได้ค่ะ
ออฟโรดก็เหมือนกัน
ได้ครับมีความสุขเหมือนกันนะครับออฟโรด
นอนเยอะๆโตเร็วๆนะลูก
ได้ปีนี้ผมโตแล้ว
ปีนี้2 ขวบ4
โอ้
เดือนแล้ว
2 ขวบ4 เดือน
จริง
เอาพี่เจลไปแล้วเหรอ
โอเคฝันดีครับ
อ้าวพี่เจล นี่ไงที่
ฝันดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
ออฟโรดบอกว่าอะไรบอกว่า จะเป็นโตขึ้นแล้วใช่ไหมในไอจี
เออ
ครับ
ผมยางสองอันโตขึ้นแล้ว
ใช่ เราโตขึ้นแล้ว เราจะโตขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโตกว่าปีที่แล้วขนาดไหน
รอละครับรอร่างทอง
รอร่างทองเลยเหรอ
ใช่
เริ่ม เริ่มเลย นับหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำเสียงแบบย่านเสียงแบบโทนเสียงละ ผมจะใช้แบบขึ้นนาสิก
อ่ะไหนหนูลองพูดสิ
สวัสดีครับทุกคน เสียงผมหล่อขึ้นไหมครับ
เอา
เอา
ลูก
ใจเย็นลูก
เอาลูก
ตลก โอเคครับ เดี๋ยวจะเปิดไม่หล่อเลย เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า ค่อยว่ากัน
ได้หล่อหมดจะตอนไหนก็หล่อ
ใช่
โอเค ฝันดีนะจ๊ะ
ครับ
ฝันดีคร
ฝัน
ครั
ับ
ดูแล
บลูก
ชาว
คร
สุขภาพด้วยนั
แก๊ง
บ
ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะทุกคนรักรักที่สุดเลยครับ
รักเหมือนกันครับ
รักออฟโรดเหมือนกัน
รักหนูเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับหน
ใช่ครูับ
ตั้งใจนอนนะ
บ๊ายบายครับ ครับ ตั้งใจนอนนะครับ
เสียงขำยังหล่อเลยบอกอะ
อืมน้องกวางกับ